สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนพบกับผมครัวเก้ายอดครับ บ่าวยอดหนุ่มหนามนคนหนาหน่อยคือเก่าพี่น้อง <laughs> เอา ในคลิปนี้ผมจะมาคลายข้อสงสัยพี่น้อง ผมเห็นมี ในแฟนเพจผมเนาะมีคนมาคอมเมนต์ผมลงตัวนี้ขาย บน แฟนเพจ นะพี่น้องเนาะเขาบอกว่า ไอ้ รุ่นนี้อ่ะใส่กับแบบนี้ได้บ่ รุ่นแบบหมุนแบบนี้อ่ะ มันจะมาใส่กันกับรุ่นปุ่มกดจังซี่ได้บ่ ผมขอตอบเลยครับว่าได้ครับแต่ มีอย่างหนึ่งที่ ผู้ที่ใส่เนาะครับเนาะต้องรู้ก็คือว่า ตัวนี้ของเขาอ่ะ แบบหมุนเนี่ยมันไม่มีหน้าจอเบิ่งว่าเลขใดเลขใดเลขใครอ่ะ เขาต้องรู้ว่าตัวนี้เนี่ยมันรับใครได้จากเลขใดฮอดเลขใดเนาะพี่น้องเนาะอย่างตัวนี้เนาะพี่น้องมันจะรับได้400000ถึง470000เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ เขาจะ จำกัดใครมันถ้าเขาจำบ่ได้พี่น้องเขารู้อยู่ว่ามันเป็นขึ้น400หรือขึ้น200ขึ้น100เขาหูอยู่แค่ซ้ำนี้ เขาก็มีอีกวิธีหนึ่งพี่น้องถ้าเขาจำบ่ได้ ก็คือเขาใส่ตัวนี้พี่น้องตัวนี้มันสามารถสแกนได้เนาะพี่น้องเขาคือเขาสแกนหาคือเขากดสแกนกด ตัวนี้ครับตัวดอกจันแซ่ไว้เนาะพี่น้องกดตัวดอกจันแซ่ไว้ แล้วมันจะสแกนพอมันสแกนปุ๊บกดสแกนแล้วเขาก็กดตัวนี้พี่น้องกด ไว้กดตัวห้ามเบาๆน่ะกดไว้ ในกรณีนี้คือ ผมรู้ว่าตัวนี้มันฮอดใส่แล้วผมก็สแกนมาแล้วผมลองมาทดสอบเบิ่งว่า มันใส่น้ำกันได้อีหลีบ่มาพี่น้องเนาะตอนนี้ผมสแกนไปแล้วตอนนี้ผมสแกนแล้วผมเปิดกันเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ เอากันผู้ใดบ่สแกนก็ลอง เอาเลขนี้ไปใส่เด้อพี่น้องเด้อข้างบนเด้อ ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะเลขข้างบน ตัวข้างบนเห็นปะกล้องบ่โฟกัสโอ้ยกล้องก็ได้เนาะเอ้า เห็นบ่เนาะ ดูดกันกับโทรศัพท์พี่น้องเลยดังจัดสัญญาณโทรศัพท์ตัวนี้ผมก็จะเปิดขึ้น
Power on.
ตัวนี้ผมก็จะเปิดขึ้น
Two.
อันนี้คือผม ซ่องแรกผมสแกนแล้วเพราะว่าเวลาบอกกัน มันจะมีตัวนี้ มันที่หมุนเนาะพี่น้องซ่องแรก
One, two.
ซ่องสองตอนนี้ผมสแกนได้ซ่องสองซ่องแรกผมสแกนได้ขึ้นแต่ย่ามบอกกันมันจะ คุยบ่ค่อยรู้เรื่องพี่น้องมันจะ ไอ เป็น จังไดล่ะเป็น รั่วๆบ่ฮู้เรื่องนะ อันนี้ก็ดีมาทดสอบเบิ่ง เด้อ
ทดสอบทดสอบ
เนี่ยมันไกลกันโพด มันไกลกันโพดมันดูดแล้วตัวนี้มัน
ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ2 3 4
นะพี่น้องมันใส่กระไดครับมันใส่กระได แต่ว่ามันที่มันดังจี๊ดจี๊ดคือเครื่องมันไกลกันโพดแล้วมันไกลโทรศัพท์พี่น้องนี่มันดังจัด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 ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อใส่ได้ นี่ลองเอาไปช่องหมุนตัวนี้เป็นช่องที่2แล้วก็กดเลข462220เด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งคันบ่พอก็ลองสแกนเบิ่งค่ะคันใส่ BAOFENG 888อยู่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผู้ใดใส่รุ่นนี้เบิ่งเนาะพี่น้องมีบางคนมา ร้านเจ้าลดแลกแจกแถมจริงผมสิมาบอกเรื่องตัวนี้ตอนนี้ผมปิดไปคือจบแล้วตัวนี้ คือว่าขายของใส่ว่ามันใส่ได้แล้ว ร้านเจ้าร้านผมเนี่ย ขาย ลดแลกแจกแถมจริงแต่ราคาบางที่บางชิ้นบางอย่างที่กดเข้าไปเบิ่งกดตามลิงก์ ก็ไปเบิ่งก็มีสินค้าบางชิ้นที่มันแพงกว่าร้านอื่น แต่ผมถามเนี่ยครับร้านอื่นเขาขาย เขารับประกันจักเดือนจักปี จักมื้อ ผมถาม พี่น้องผู้เบิ่งผมอยู่เนาะจักเดือนจักปี แล้วรับประกันแบบใดเนี่ย ผมจะรับประกันทุกกรณีแม้แต่ตกน้ำผมก็รับประกัน ตกน้ำละตาย ผมรับประกัน คือเข้มเปลี่ยนให้เลยครับ แล้วระยะการ รับประกันของผมอยู่ที่2 ปี พี่น้องว่าคุ้มบ่ราคานี้ ราคาอาจจะ หลายกว่าหมู่อยู่หลายกว่าร้านอื่นอยู่40 50 บาทหรือ100ประมาณนี้มันก็เป็นธรรมดาการขายของต้องมีกำไรเนาะพี่น้องเนาะ มีกำไร ก็กำไรเล็กๆน้อยๆก็ซ้ำนี่ก็ มันบ่คุ้มหรอกครับกันสมมุติว่าพี่น้องภายในระยะ2 ปีนี่เก็บกล่องไว้ ผมก็มีผมเขียนใส่สมุดไว้เบิด คนซื้อนั่นซื้อนี่จังหวัดนั่นจังหวัดนี้สั่งของกับผมผมเขียนไว้เบิดผมก็ว่าเบิ่งจริงบ่เป็นลูกค้าผมจริงบ่ซื้อจากวันที่เท่าใด เอาไปใส่วันที่เท่าใด ผมรับประกันบ่มีเงื่อนไขพี่น้องรับประกันบ่มีเงื่อนไขผมมีว่าตกน้ำหลุดมือแตก รถเหยียบอิหยัง หรือชาร์จไว้มันใหม่ ผมบ่จำกัดประกัน บ่ว่ากรณีใดก็ตามที่มันเสียแล้วมันใส่บ่ได้ ผมเคลมให้เปลี่ยนใหม่ให้เลยส่งกลับขึ้นมาให้ผม บอกว่าไอ้ยอด หรือบอลทักไลน์ผมมาไอ้ยอดผมซื้อไปแล้วบ่ทันโดน มันหลุดจากแอลผมเหน็บแอลไว้ ตกน้ำ ถือฝนบางรุ่นกับบ่แม่นกันน้ำนะพี่น้องบางรุ่นกับบ่กันน้ำแต่888นี่กันน้ำได้ถึง5 เมตรเด้อพี่น้องเด้อแต่ผมก็บ่ทดสอบดอกก็มีที่ลูกค้าเคยซื้อไปแล้วก็ไปทดสอบให้ผมเบิ่งอยู่เอาไปล้างน้ำเลยพี่น้องก็น่าจะเห็นคลิปผมเคยเห็นคลิปไปแล้ว น่าจะเคยเห็นคลิปเอาไปล้างน้ำเลย ทดสอบเบิ่งมันสิไถบ่เฮ้ยโอ้ย น้ำล้างมันก็บ่เป็นหยังเลยครับ แต่ลำโพงอาจจะแตก บ่แม่นแตกแบบใส่บ่ได้เด้มันย่ามเบากัน คือว่ามันเปียกครับพี่น้องมันเปียกมันก็ที่มี แบบเสียงมันออกแตกๆครับพี่น้องจนกว่าลำโพงมันจะแห้งเนาะ ผมจะบอกถึงตัวนี้จุดนี้ที่ผม เป็นหยังคือ ขายเป็นลักษณะนั้นแต่รับรองว่าซื้อกับผมนี่ ผมมีสินค้าแถมพี่น้องเพื่อซื้อ1แถม1ก็หลายชิ้นซื้อ1แถม1หลายชิ้นพี่น้องก็ผู้ใดสนใจสินค้าผมนะพี่น้องนะกดลิงก์ใต้คลิป หรือ อยากสอบถามผมโดยตรงอยากซื้อกับผมโดยตรงโดยที่ว่า ได้คลิกลิงก์อิหยังบ่ก็ไปอิหยังก็ add ไลน์ผมมาแอปไลน์ผมเด้อ ก็ SAKDA ID ไลน์ผม SAKDA 158 SAKDA 158เด้อพี่น้องนะทักไลน์ผมเข้ามามาคุยกันเบิ่ง มันเป็นจังได ทางดีๆ ทักไลน์ผมมานี่สิดีที่สุดเพราะหยังผมจะได้รู้รายละเอียดลูกค้าว่าซื้อจากไสจังหวัดใดมื้อใด ผมจะได้จดบันทึกอย่างละเอียดไว้ ว่า ลูกค้าผู้นี้ซื้อกับผมจริง ผมจะประกันสินค้าเป็นพิเศษส่งมันก็สิน่าจะด่วนกว่าคลิกลิงก์เพราะคลิกลิงก์ของผมมันผมมีร้านค้าอยู่ใน Lazada พี่น้องผมจะบอกสู่ฟังผมมีร้านค้าใน Lazada กลัวมันสิผ่านกระบวนการแนวนั้นนี่กลัว Lazada ที่รับออเดอร์มากลัวออเดอร์ที่ฮอดผมกลัวผมสิไป ส่งบางที่ผมต้อง pre-order ไว้บางที่ออเดอร์ขาด สินค้าขาด ผมก็ต้อง pre-order ไว้มันอาจจะล่าช้านิดหน่อยถ้าคุยกับผมโดยตรงว่าสินค้าวันมาเด้ออีกจัก 2-3 มื้อ แต่เถอะก็จังคุยกันจังซี่ก็ได้ มันจะฮู้การเคลื่อนไหวเนาะครับเนาะว่า สินค้าฮอดไสฮอดไสหรือมีสินค้าตัวนี้อยู่บ่หรือจัดส่งได้เร็วได้ช้าส่ำใดโดยที่บ่ต้องผ่านไอ้แอปพลิเคชันอิหยังต่างๆ แต่คลิกลิงก์มันก็ต้องผ่านแอปพลิเคชัน Lazada เพราะผมมีร้านอยู่ Lazada ผมก็ขายผ่าน Lazada นะพี่น้องเนาะ อ่ะในคลิปนี้ก็เว้ากันง่ายๆตรงๆส่ำนี้แหละพี่น้องกะสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าไขข้อสงสัยว่ามันใส่นำกันได้บ่ส่ำนี้แหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าผมสิพาพี่น้องเป็นหยังสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง